You better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why Santa Claus is comin' to town, Santa Claus is comin' to town, Santa Claus is comin' to town.
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไรไม่
จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม
เฮเธอทำไมตัวเธอถึงดำดำโอ้แม่งามขำดำเป็นดินสอขนาด 2B หน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มีจอ
พอดูรวมรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์
แปลกแต่จริงสิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กะทันหันไปแต่จะมองยังไงเธอก็ใช่คนเดียวที่ฉันรอแปลกแต่จริง
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด เป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิด แค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไรก็ห้ามใจไว้ไม่ได้
เธอเข้า มา กระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบ
ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง คมตาลงแล้วหันหลัง
ยังจะไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำไยฉันเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมาชื่อดีก็มีทมไปมาเรียกลำไยทำไมเล่าหนาหรือเห็นฉันเป็นคอนอบ้านนอกคอกนาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไยถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไรมองที่ใจหรือว่ามองที่หน้าตาฉันอยากรู้วันไหนฉันสวยขึ้นมาเธอนั้นหนาจะเรียกฉันว่าอะไร
จำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ ที่เธอเรียกฉันลำไยฉันเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา ชื่อดีก็มีถมไปอย่ามาเรียกลำไยทำไมแล้วนะ หรือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกคอกนาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไย
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝันวันที่ผ่านมาไร้จุดหมายฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจเป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกันเหมือน
คืนนั้นคืนไหนใจแพ้ตัวคืนแล้ววันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสีสิวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น
เป็นธรรมดาที่เธอโดดเดี่ยวทำอะไรเหมือนเธอเดินอยู่คนเดียวเหน็ดเหนื่อยปัญหาไม่มีใครมาเข้าใจก็เวลาที่ผ่านมาเธอเปิดตาแต่ปิดใจก็เลยไม่รู้ แค่หลับตาและเปิดใจเธอจะเจอใครที่เขาเป็นผู้ลอองอดู
ฉันนี่ไงที่มันยังรักเธออยู่ ฉันคนนี้ที่เธอเจ็บช้ำเท่าไร ก็อยู่เคียงไม่ห่างเธอแค่เปลือกใจที่
บอบบางเมื่อบางกันไว้
จะอดทนจนกว่าเธอจะส่งใจที่เจ็บมาให้ฉัน ที่เดิม
เพื่อนคนหนึ่งแอบรักเธอเก็บงำความลับนั้นอยู่ภายในก็ไม่เคยเปิดเผยไปด้วยกลัวจะเสียใจและเสียเธอ บางอยู่ตั้งนานและมันอัดอั้นใจยิ่งเราใกล้ชิดกัน ยิ่งหวั่นไหวเธอสบ ตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อย
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ
หัวใจบางทีก็ดูไม่ยุติธรรมทุ่มเทลงไปเท่าไรไม่มีประโยชน์เห็นต่อใครเขามองผ่านพ้นเลยไป กันจนหมดน้อยใจคนเราทำไมไม่มองดีๆฉันมีอะไรที่ซ่อนเอาไว้ข้างใน ขอเธอโปรดดูให้ลึกลงไปให้โอกาสสักครั้งฉันเองไม่มีเลิศเลออย่างคนอื่นเขาแต่มีฉันเอาไว้ไม่เหงาฉันรับรองอาจไม่
ไม่ดีนัก แต่ร้องเพลงเพราะพร้อมทำให้เธอหัวเราะยิ้มได้ทั้งวันดูแลก็ได้ เอาใจก็ได้อาจไม่หล่อเท่าไร แต่หัวใจฉันหล่อเลย
แอบมองเธอมาตั้งเนิ่นนานตรงนี้รู้ดีเธอไม่มีใจแอบมองเธอจากรักเยกเลยดีต่อใจไม่ต้องเข้าไปใกล้เธอเธอจะรู้บ้างไหมที่ไกลๆตรงนี้ มันมีใครหนึ่งคนแอบรักเธอ
เธอคงไม่รู้ว่าใครคนหนึ่งคอยแอบมองเธออยู่ตรงนี้ ไม่ไกลไม่ไกล เป็นอะไรที่ดีต่อใจ ได้โปรดรู้ไว้ได้ไหมเธอ เธอคงไม่รู้ว่าใครคนหนึ่งคอยคิดถึงแววตาที่ทำฉันนั้นฝันละเมอ อยากทำอะไรที่ดีต่อเธอไม่อยากคอยเพ้อ แอบรักเธออยู่ฝ่ายเดียว
หูหาฝายังมีหมุนฝอนอยังมีวันลังสลากยังมีกินแบ่ง หากจะแบ่งใจ นี้ไม่มีทางน้ำมันยังมี รอถอยังมีวันล้างแต่หากจะให้ล้างใจหมดจอนอลืมเธอไป ไม่มีทางนึกถึงเหตุการณ์วันที่รักกันมันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีใหม่แต่ทำไม ใจมันไม่ตามใจวนเวียนไปแต่รักเธอเป็นตัวใหม่เป็นคนละคนแต่เปลี่ยนยังไง ทำไมรักยังอยู่เหมือนเดิม
ก็นึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีไหม แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปแต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคน แต่เปลี่ยนยังไงทำไมรักยังอยู่เหมือนเดิม โอ้ รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
ฉันชื่อ
คุณขาเราเคยเจอเคยเดินมาชนกันพอจะจำดิฉันได้ไหมเดินมาชอนอแล้วคุณก็เดินไปยังโกรธคุณไม่หายเลยนะคะขอโทษกันสักคำก็ไม่มีเรื่องแบบนี้ดิฉันถือสาทำอะไรไปรู้ตัวหน่อยสิ นี่ก็ยังรอขอโทษอยู่นะทำเป็นงองอไม่พูดอะไรเลยอย่างงี้แกล้งกันนี่นะเอาเบอร์โทรของฉันเอาไปจะขอโทษเมื่อไรรีบโทรมาหาฉันชื่อบุษสะบาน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 า ชื่อบุษบาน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 า
ฉันชื่อบุษบา นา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  นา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  นานาชื่อบุษบา นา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  นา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  นานานา
เธอเดินเข้ามาในวันที่ฉันไม่มีใครเธอเดินเข้ามาในวันที่ฉันร้องไห้ไม่มีผู้ใดจะเหลียวแลเธอเดินเข้ามาใน วันที่ฉันสิ้นเรี่ยวแรง เดินเข้ามาในวันที่ฉันต้องการใครสักคนช่วยปลอบใจแม้ว่าฉันรู้แท้จริงแล้วเธออยู่แสนไกล
แม้ว่าฉันรู้แท้จริงแล้วเธออยู่แสนไกลทั้งที่รู้ว่าเราสองไม่อาจชิดใกล้แม้ว่าฉันรู้แท้จริงแล้วเธออยู่แสนไกลทั้งที่รู้ว่าเราสองไม่อาจชิดใกล้ แต่หัวใจ ยังผูกพัน
ยากแค่ไหนที่ต้องลบเธอจากสมองคทรงจำข้างในมันเอาแต่ฟ้องขุดเรื่องเราขอองอเธอขึ้นมาวนเวียนเรื่อยไปซ้ำๆยิ่งเธอยังใกล้กันก็ยิ่งไม่ง่ายเข้าใจไหมว่าคนที่ถูกทิ้งไป
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหมเพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหม สักที เธอไม่รักก็ปล่อย กันไป
เคยมีใครสักคนได้บอกฉันมา ว่าเวลาใครทำกับเราให้เจ็บช้ำใจ ลองไปเก็บก้อนหินขึ้นมาสักอัน ถือมันอยู่อย่างนั้นและบีบมันไว้
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง ให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้าย เพราะใจเธอแบกรับมันเอง
ฝากเอาไว้ก่อนนะขออทีวันนี้ไม่เอาละเรื่องเราเอาคืนไว้ก่อนนะ ไว้รอให้ถึงเมื่อวันพระวันพระไม่ได้มีหนเดียวเข้าพอรอสาไม่ได้มีหนเดียวออกพรรษาไม่ได้มีหอนอเดียววันวาเลนไทน์ไม่ได้มีหนเดียวถ้าอยากจะรักกับพี่รอหน่อยคนดีคอยอถ้าพี่กลับมาหาพระเงินทองมากมายชัดชัดช้าพ่อตาแม่ยายไม่ดูถูกรับเขยคอนอนี้ไว้เป็นลูกจะปลูกเรือนหอไว้รอเธอหลังใหญ่
โอ้โอละนอน้องรอดีๆเรื่องพันอย่างนี้ต้องใช้เวลาชาติก่อนทำบุญกันไว้คงไม่ได้ไปไกลตาที่จะกลับมาหาอีก3 ปี เบื่อคนนินทา
อโยจีจีเย่เย่ชีจากแห่บนกาอมอแย่จมบ่อวาราแย่มูซึนอีรี่อีซอสกิวแรหมอริวจันรัดแดอึงอมอโตแย่จมโบราโกมอรีบูทอเบากึดกาจีซือทาอีรีบากวีอซอแหวคือแรดแด ขุงกึมแฮจึกเกสเนแหวคือแรดแดเมาแฮบ่อวาบวาจมฮาฮา Let me introduce myself Here come ลตาราแห่โอโอโอเยโอโอโอเยโอนอเจ้านัสดาจองเมาโอโอโอเยโอโอโอเยโอนอจันลนาซอจองเมา อาโย stop let me put it down another way I got a boy หมอโซจิน I got a boy ชักฮัน I got a boy handsome boy แนมัมดากาดยอกัน I got a boy หมอโซจิน I got a boy ชักฮัน I got a boy awesome boy วันจอนบันแฮสนาบอกว่า
I got a boy 멋진 I got a boy 착한 I got a boy handsome boy 내 맘 다 가져간 I got a boy 멋진 I got a boy 착한 I got a boy awesome boy 완전 반했나봐 내 왕자님 언제 이 몸을 구하러 와주실 텐가요? 하얀 꿈처럼 내 품에 안아 올려 날아가 주시겠죠.